ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ถนนเอกชัยนะครับ <coughs> ถนนเอกชัย ฝั่งขาเข้านะครับจากแยกบางบอน จะไปทางจอมทองนะครับ เอกชัย 46 นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ บ่ายโมงครึ่ง วันจันทร์ที่ 5 นะครับพฤษภาคม วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะ เมื่อวานนี้เป็นวันฉัตรมงคลนะครับ วันที่ 4 นะ มาทางนี้จากเขตบางขุนเทียน ก็จะเข้าเขตจอมทองนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นวัดสิงห์นะนี่ จะมี สถานีรถไฟนะครับโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับตรงนี้ เอกชัย 36 นะครับ ถนนพัฒนาการนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ไปออกกันละประพฤกษ์นะ ตรงนี้เป็นแยกวัดสิงห์นะครับถนนเอกชัย ตรงไปก็จะไปจอมทองถนนจอมทองดาวคะนองนะ ส่วนหัวมุมทางฝั่งนู้นนะครับที่มีต้นไม้นะ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นศาล อาญาธนบุรีนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนวัดสิงห์ ก็เก็บบรรยากาศนะครับถนนเอกชัยมาฝากพี่น้องกันนะครับ น่าจะมีงานนะครับ <laughs> งานประจำปีหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ศาลแพ่งธนบุรีนะครับศาลแขวงศาลอาญา โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะ ช่วงกลางวันนะครับรถก็ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถนนเอกชัยนะครับ ก็เป็นถนน4 เลนนะครับก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ มาจากวัดสิงห์นะครับแยกวัดสิงห์มาทางนี้นะ ก็จะเหลืออยู่4 เลนนะครับ ถ้าจากแยกวัดสิงห์ไป ทางแยกบางบอนก็จะเป็นถนน6 เลน มีเกาะกลางด้วยนะครับก็จะดูกว้างกว่านี้นะ ตรงนี้มันก็จะไปต่อกับ ถนนจอมทองนะถนนจอมทองนี่ก็ แคบๆเหมือนกันนะแถวนี้นะครับ เป็นฝั่งธนนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นถนนที่เขาสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะ ก็มีถนนวุฒากาศถนนเทิดไทยถนนจอมทองนะครับที่เป็นถนนอยู่ใน โซนด้านในนะก็จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นถนนที่ สร้างใหม่ก็จะกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าสมัยนี้รถมันเยอะนะ CJ นะครับห้าง CJ Mall ก็เป็นคล้ายๆกับเซเว่นนะครับ ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีร้านแบบนี้ ออกมาเยอะนะครับโดยเฉพาะ 7-Eleven เป็นของบริษัทนะครับ CPO นะเขาออกมาทำเองเลยนะออกมาทำเอง เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็น เอกชนนะครับเขา ลงทุนกับเซเว่นอย่างนี้นะก็เปิดเซเว่นนะแต่เดี๋ยวนี้ เขาเซเว่นเขามาเปิดเองเลย มีลานจอดรถกว้างนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนะ บรรยากาศยามบ่ายนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมง37 นาทีถนนเอกชัย มุ่งหน้าไปทางจอมทองดาวคะนองนะครับ บรรยากาศก็ดูเงียบเงียบเหงาเหงายังไงแล้วไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ เศรษฐกิจอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ หลังสงกรานต์นี่คนก็ยัง ไม่ฟื้นนะครับยังต้องมาทำงาน หาเงินกันอยู่นะครับนี่ อันนี้เป็นทางรถไฟนะครับถนนตัดกับทางรถไฟ ซอยวัดราชโอรสนะ มาทางนี้นี่ก็จะเป็นถนนจอมทองนะครับ สะพานข้ามคลองด่านนะตรงนี้นะ สะพานบางขุนเทียนนะครับ นี่ ถนนจอมทองนะครับในเขตจอมทอง บรรยากาศก็สบายๆนะครับ อุณหภูมิ 35 องศานี่ ก็ร้อนอยู่นะข้างนอกรถนะ พาเลาะดูถนนในกรุงเทพฝั่งธนนะครับถนนเอกชัย มาถนนจอมทองนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสามแยกนะแยกจอมทอง เลี้ยวซ้ายนี่เข้าถนนวุฒากาศ ไปเทิดไทยตลาดภู วัดปากน้ำนะครับไปได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีดับเพลิงดาวคะนองนะครับ สถานีดับเพลิงนี่ก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนี่ก็มีทุกเขตนะครับ มีรถใหญ่3คัน มีหลายคันนะครับอยู่ข้างในจอดซ้อนๆกันอยู่นะ รถดับเพลิงนะครับ แยกจอมทองนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าวุฒากาศนะครับ ไปเทิดไทยตลาดภู ตรงไปก็ดาวคะนอง ก็ยังเป็นถนนจอมทองอยู่นะครับ เนี่ยมาทางนี้ก็จะแคบลงนะครับถนน ก็ยังเป็น4เลนอยู่นะครับแต่ก็วิ่งกันแบบ เฉียดฉิวกันเลยนะครับแต่ละเลนเนี่ยวิ่งสวนกันนี่ ก็จอมทอง 19 นะครับ เส้นทางลัดไปออก พระราม 2ได้ด้วยนะ เราก็ดูถนนจอมทองกันไปเรื่อยๆนะครับ ตะกี้เราก็ผ่านตลาดจอมทองมาแล้วนะ ทางด้านซ้ายนะครับ ถนนนี่แคบมากนะครับ ตึกแถวนี้ก็อยู่ติดถนนกันเลยนะครับ <laughs> เป็นร้านค้าร้านขายของนะครับ มีรถมีอะไรนี่จอดไม่ได้นะครับ สมัยนี้นี่จะซื้อตึกซื้อบ้านซื้ออะไรพวกนี้ต้องมีที่จอดรถนะครับ อพาร์ตไม่ว่าจะเป็นการ เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดหรือว่าซื้อนะครับก็ต้องมีที่จอดรถนะ ทุกคนนะแทบจะต้องมีรถกันเลยนะครับในกรุงเทพนี่ อย่างน้อยครอบครัวหนึ่งนี่ต้องมี1คันนะ แล้วก็มอไซค์อีกนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนจอมทองนะครับ มุ่งหน้าไปแยกดาวคะนองนะ มาทางนี้ก็รถไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันได้ แต่เลนซ้ายนี่ดูจะเล็กกว่าเลนกลางนะครับ ก็มีรถเมล์สาย ตองหนึ่งนะครับวิ่งอยู่ถนนเส้นนี้ แล้วก็สาย120นะครับ120นี่วิ่งจากคลองสานไป สมุทรสาครนะ ส่วนสายตองหนึ่งนี่ก็จะเป็นรถเมล์แดงนะครับก็วิ่งระหว่างวิ่งวนกันนะครับจาก เจริญนคร ไปตลาดภูไปวงเวียนใหญ่ จากถนนเอกชัยนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ มีร้าน หมูกระทะร้านจิ้มร้านอะไรนะร้าน หมูกระทะบุฟเฟ่ก็มีนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้าน อาหารร้านจิ้มจุ่มร้านอะไรพวกนี้นะครับร้านบุฟเฟ่ ไปต่อไม่ได้นะครับนี่น่าจะปิดกิจการนะ ไม่รู้ว่าเป็นตลาดหรือเป็นอะไรนะครับตรงนี้ ข้างหน้าจะเป็นแยกดาวคะนองนะครับเลี้ยวซ้ายไป ตลาดดาวคะนองไปมหาสวรรค์วงเวียนใหญ่ เลี้ยวขวานี่ ไปถนนสุขสวัสดิ์นะครับไป บางปะแก้ว พระรามสอง บางประกอบ สาธุประดิษฐ์พระประแดงนะครับ อ๋อมีรถเมล์สาย176วิ่งด้วยนะครับ บางบอนเคหะ เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะ ครับก็มาถึงแยกดาวคะนองนะครับ ถนนเลี้ยวซ้ายนี่ไปถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ส่วนด้านขวานี่เป็น ถนน สุขสวัสดิ์นะครับ กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ อันนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ